สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเราเรียนเรื่อง ที่มันเป็น เนี่ยเป็นการบวกนะครับโดยใช้วิธีการ ใช้จำนวนเส้นนะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมา การเรื่องการบวกโดยใช้วิธีนับตารางนะครับ นับตารางนะครับก็จะอยู่ในหน้าที่65นะครับในหนังสือเรียนพื้นฐานหน้า65นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับเรามา เรียนเรื่อง การหาผลบวกโดยใช้แผ่นตาราง ร้อยนะครับ แผ่นตาราง10และแผ่นตารางหน่วยนะครับ110หน่วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับแต่ว่า อันนี้เราก็ ไม่ได้เรียนด้วยกันหมายถึงว่าไม่ได้เป็นกลุ่มที่อยู่ในห้องเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูนี้ก่อนครับ ในแผงเนี้ยนะครับ ในแผงนี้นะครับนี่ แผงที่เห็นอยู่เนี่ยครับ มี2แผงถูกไหมครับ ถ้าดูดีๆมี2แผงนะครับ แผงเนี้ยนะครับ แนวตรงเนี่ยแนวตั้งตรงลงมาข้างล่างจะมีทั้งหมด10นะครับ10เรียกว่า10อะไร10ตาราง ไปทางนี้ก็มี10ตารางนะครับ เมื่อนะครับ เมื่อเอามารวมกันเนี่ยแผงนี้จะได้ทั้งหมด100ครับ100ตาราง ในแผ่นในตารางอันนี้ครับตารางสูงๆนี่เห็นไหมครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมครับ ตารางสูงๆนี้ก็มี10เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มี10อันนี้ก็มี10ครับอันนี้มีอีก2เนาะ เมื่ออันนี้มีนะครับอันนี้มีเท่าไหร่100 102อันก็เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น200นะครับอันนี้มี10ใช่ไหมครับ10 3อันก็เป็น30นะครับอันนี้มี2นะครับก็เป็น2เมื่อนำมาบวกกันครับมันก็จะได้ทั้งหมด232ครับ232ครับมาดูฝั่งสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินมีกี่แผงแผงใหญ่มี1แผงก็เป็น100อันนี้มี2อันก็เป็น20อันนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5มี5อันก็เป็น5นะครับเมื่อรวมกันแล้วมันก็จะได้ทั้งหมด125โอเคนะครับ อ่ะทีนี้ นะครับเขาให้เอา200 200 200 232กับ125มาบวกกันครับ232บวกกับ125มันได้เท่ากับ357วิธีการบวกครับ วิธีการบวกนะครับ เราก็มาตั้งง่ายๆครับ อ่ะ เอา232ตั้ง แล้วบวกด้วย125ถูกไหมครับ บวกกันครับ5บวก2บวก5เป็น7 3บวก2เป็น5 2บวก1เป็น3คำตอบก็คือเนี่ยครับ357โอเคนะครับ คือถ้าเราบวกอย่างเงี้ยมันง่ายเนาะ แต่ว่าเรามาดูครับ วิธีบวกแบบเขานะครับวิธีบวกแบบเขาก็คือ นะครับ เอาแผง2แผงเนี่ย นะครับมารวมกับแผง1แผงรวมกันเป็นเท่าไหร่300ถูกไหมครับ และเอาแถวเนี่ยมารวมกันเป็น1 2 3 4 5เป็น50แล้วอันนี้มารวมกัน1 2 3 4 5 6 7ก็เป็น7ก็เอามาใส่เลยครับเป็น5 3 5 7 357ครับ วิธีการบวกก็คือเอาแผงทั้งหมดมารวมกันครับ อาจจะงงนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในข้อถัดไปครับ ไปกันเลยครับ วิธีหาผลบวกครับ อันนี้มีเท่าไหร่ครับอันนี้มี100แน่นอนอันนี้มี2แถวก็คือ20อันนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7มี7ครับ ต้องได้เท่าไหร่ อันนี้ก็คือได้127ครับอันนี้มี2แผง2แผงก็เป็น200อันนี้มี1แถว1แถวก็เป็น10อันนี้มีเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8มี8ครับ ต้องเป็น218 218นะครับ เอา3แถวมารวมกันครับ3แถวใหญ่มารวมกัน3แถวใหญ่ก็เป็น300 300นะ แถวนะครับแถวเล็กกว่านะครับเอามารวมกัน นะครับสีเหลืองมี2แถวใช่ไหมเป็น10 20อันนี้สีฟ้ามี อีก1แถวเป็น30ทีนี้นะครับเราเอา7เนี่ย7มาตั้ง นะครับแล้วก็เอา เนี่ยเอาเศษนะครับที่เป็น3นะครับมารวมกันเป็น1 2 3ก็เป็นอีก10ครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่ละตอนนี้มีทั้งหมด40แล้วเอาเศษที่เหลือมานับดูครับ1 2 3 4 5ก็เป็น5อุ้ย เป็น5ก็จะได้ทั้งหมด345ครับ บางคนดูดีๆนะครับเห็นไหม เห็นสีเหลืองมารวมกับสีน้ำเงินไหมครับก็คือเอาเศษเนี่ยเอาเศษ7นะครับมาตั้งก่อนเศษ7มาตั้ง นะครับแล้วก็เอาเนี่ย เอาอันนี้มีเท่าไหร่อันนี้มี8ใช่ไหมครับก็เอา8นะครับเอาเศษของมันนะครับเนี่ย3อันเนี่ยมาใส่ข้างบนนี้ นะครับแล้วก็ให้มันเหลืออยู่5ใช่ไหมครับ ก็เป็นเศษ5นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มารวมกันแล้วเป็น10นะครับก็มีทั้งหมด1 2 3 4ก็เลยเป็น40ครับ เพราะฉะนั้นนี้เหลือ5นะครับก็เป็น345ครับ พอเราไปดูเรื่อยๆมันจะเข้าใจนะครับไปต่อครับ โอเคครับทีนี้มาดูตรงนี้ครับ263 352 263กับ352นะครับ263กับ352มาดูนี้ก่อนครับอันนี้มี2แผง2แผงก็เป็น200นะครับอันนี้มีกี่แถว1 2 3 4 5 6มี6ก็เป็น60อันนี้มี3ก็เป็น3นะครับก็คือ263นั่นเองอันนี้มีกี่แถว1 2 3มี3แถวก็เป็น ไม่ใช่ครับมี3แผงก็เป็น300อันนี้มีกี่แถว1 2 3 4 5มี5แถวก็เป็น50อันนี้1 2ก็เป็น2 352 352ครับ เอา263กับ352มาบวกกันนะครับโดยเอาแผงมานะครับเอาแผงใหญ่มาก่อน แผงใหญ่มา แผงใหญ่มี200 200นะครับ แล้วก็มาอีกเป็นเท่าไหร่ นะแผงใหญ่ก็1 2 3 4 5เพราะฉะนั้น200กับ300บวกกันเป็น500แล้วทีนี้ เอา60เนี่ยแผงเอาแถว60นะครับ มาเป็นตัวตั้งครับแถว60มา1 2 3 4 5 6แล้วก็เอาแถวของ50เนี่ยมารวมกันครับ แถวของ50มารวมกับ60ให้มันได้101นะครับเพราะฉะนั้นต้องเอามากี่แถว1 2 3 4เอามาทั้งหมด4แถวนะครับจาก50เอามาทั้งหมด4แถวมันก็จะรวมกับ60พอดีครับเป็น100พอดีเพราะฉะนั้นเรามีแผง100กี่แผงแล้ว1 2 3 4 5 6มี6แผงนะครับก็เท่ากับ600ทีนี้นะครับจาก50เมื่อกี้เนี่ยมันโดนเอาไป40ใช่ไหมครับเอาไป40ตรงนี้นะครับ เอาไปแล้ว40นะครับมันก็จะเหลืออีกแผงหนึ่งนะครับมันก็จะเหลืออีกแถวหนึ่งนะครับก็เป็นแถวที่10ตรงนี้ครับก็เหลืออีก10นะครับ ก็เลยกลายเป็น10แล้วอันนี้ก็มี1 2 3 4 5นะครับก็เหลือ5ก็กลายเป็น615นั่นเอง คำตอบก็คือ615ครับ โอเคนะครับอันนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะเราต้องทำความเข้าใจดีๆนะครับ อ่ะ ทีนี้ เรามานับแผงกัน นะครับ เขาให้เราหาคำตอบเองครับ156บวก172ด้วยวิธีการ นะครับนับตารางนะครับ ตารางนี้100แน่นอนครับ ถูกไหมครับ100แน่นอนตารางนี้อีก100นะครับ ทีนี้มาดูแถวนี้ดีกว่าแถวนี้ครับ1 2 3 4 5ก็เป็น50เอามาดูแถวนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7เป็น70เอามาดูเศษนี้ครับ1 2 3 4 5 6เป็น6เศษอันนี้เป็น2มาบวกกันครับมาดู ก็เป็น156ถูกไหมครับ156แล้วก็172สำหรับฝั่งนี้ เอาแผงใหญ่มารวมกันก่อนครับแผงใหญ่มารวมกันเป็นเท่าไหร่เป็น200เอาแถวเนี่ยมารวมกันก่อน แถวนี้มี50แถวนี้มี70ก็ตัดแถวนี้มาเท่าไหร่ตัดแถวนี้มา5นะครับ1 2 3 4 5ตัดแถวนี้มา5นะครับเอา5นี้มารวมกับ5นี้ครับเป็น100ตอนนี้ได้อีก100แล้ว ได้อีก100แล้วนะครับ นะเอามาครูจะเขียนฝั่งนี้ให้ครับ มี200แล้วก็100แล้วนะครับ บวกกันอยู่ทีนี้มาดูแถวนี้หมดนะครับ แถวนี้เหลืออีกกี่แถวเหลืออีก2แถวถูกไหมครับ อีก2แถวนะครับอีก2แถวก็เป็นเท่าไหร่ เป็น20มานับเศษครับ1 2 3 4 5 6 7 8อ้าว มีทั้งหมดเศษมีทั้งหมด8บวกนะครับ8 2 3คำตอบคือ328ครับ คำตอบคือ328นะครับ ต่อไปครับ285กับ107 285กับ107นะครับ ฝั่งนี้เป็น285ครับฝั่งนี้มีอันนี้200นะครับ เดี๋ยวครูขอลบอันนี้ก่อนนะ ขอลบนี้แป๊บนึงอันนี้มี200อันนี้มี100อุ้ย 100นะครับ อันนี้มี7ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ อันนี้มาดูแถวนี้ครับมีกี่แถว1 2 3 4 5 6 7 8มี8แถวถูกไหมครับ มันก็คือเป็น285นะครับ เพราะว่านี้ก็มีเศษอยู่5นะครับ ทีนี้มาบวกกัน3แผงใหญ่เป็น300 3แผงใหญ่นี้นะครับเนี่ย300แถวนี้มี8ใช่ไหมครับก็เป็น80เพราะแถวนี้ไม่มี8เลย ทีนี้นะครับอันนี้มีเท่าไหร่อันนี้มี7ใช่ไหมครับ7เนี่ย เอา7แล้วก็มาหาเศษอันนี้ครับ7แล้วเอาฝั่งนี้เป็นต้นนะ7 8 9 10เอาได้เป็น10ครับ ทีนี้มันเหลือเศษอยู่2ครับ เศษอยู่2ก็เป็นใส่มา2บวกกันเลยครับ0บวกลงมา2 8บวก1เป็น9 3ไม่มีบวกก็เป็น2คำตอบคือ392ครับ นี่จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆไป ใครไม่ทันนะครับสามารถ stop ดูได้ อ่ะโอเคครับไปต่อครับ มาดูอันนี้ครับอันที่3ครับ182บวก257แผงใหญ่มี3แผง เป็น300แถวนี้มีเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8มี8ใช่ไหมครับ เอามายืมฝั่งนี้90ขอฝั่งนี้ไปเป็น10ก็เป็นอีก100ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เหลือ2ใช่ไหมครับเศษอย่าเพิ่งนับมานับดูฝั่งนี้ก่อนครับฝั่งนี้ เหลือ3แถวครับ1 2 3ก็เป็น30ทีนี้มาดูนี้ครับอันนี้มันมากกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคฝั่งนี้เหลือเศษ7นะครับแล้วฝั่งนี้เหลือ2นะครับก็เป็น9บวกกันเลยครับ9 3 4นะครับก็0ไม่มีอะไรก็เป็น9 0ไม่มีอะไรเป็น3 3บวก1เป็น4คำตอบคือ439 อ่ะ โอเค นั่งตั้งนานครูไม่เปิดไฟนะครับ ลืมนะ โอเคครับ ไม่เป็นไร ใครไม่ทัน stop ดูนะครับ มาครับ หน้าสุดท้ายของเราครับ264บวก222มี4แผงใช่ไหมครับ4แผงบวกกันเป็น400อันนี้มีเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8ก็เป็น80 1 2 3 4 5 6 7เป็น7บวกกันครับ7 8 4คำตอบคือ400เท่าไหร่87เขียนให้สวยกว่านี้หน่อย487นะครับ อ่ะต่อมาครับ โอเค164 171แผงใหญ่ครับบวกกัน เป็น200ทีนี้มาดูแผงนี้นะครับ แถวไม่ใช่ดูแถวนี้นะครับ1 2 3 4 5 6ไปยืมฝั่งนี้ครับ7 8 9 10ได้แผงใหญ่ครับ ได้100ละ เหลืออีกกี่แถว1 2 3ก็เป็น30อันนี้มีเศษเท่าไหร่1 2 3 4 5เป็น5บวกกันเลยครับ5 3 3คำตอบคือ335โอเคนะครับ ต่อไปดูข้อ3ครับ235บวก355ครับ อ่ะ2แผงใหญ่บวกกับ3แผงใหญ่เป็น500แถวนะครับ แถวนี้1 2 3 4 5 6 7 8 80 แถวนี้ครับมาดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ้าว10ได้พอดี นะครับ บวกกันครับ0ได้0 8บวก1เป็น9 5ไม่มีบวกเป็น5คำตอบคือ590นะครับ วิธีการก็คือให้บวกแผงใหญ่ก่อนแล้วก็มานับแถวนะครับ นับแถวเพราะแถวมันทีละ10เนาะ โอเคนะครับใครไม่ทันนะครับสามารถที่จะ ย้อนดูได้ด้วยวิธีการย้อนไปแล้วก็ stop นะครับ โอเคนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยว ให้การบ้านก่อน การบ้านหน้าที่ อะไรดี การบ้านหน้าที่เล่มแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่39 39ถึง41ครับ39ถึง41นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้กับคุณครูทิวากร ฤทธิชัยก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็นะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจทำนะครับตั้งใจดูนะครับอาจจะเร็วไปบ้างนะครับ ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยครูอาจจะค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมทำการบ้านนะครับ โอเคครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ สวัสดีครับ